โอ้อะไรครับตัวยาวปลาไหลครับปลาไหล ปลาอะไรครับตัวดำๆครับอ้าวปลาดุกครับอีกหนึ่งตัวครับ อีกหนึ่งตัวครับตัวนี้พันกับกอหญ้าครับอีกหนึ่งแต้มครับ โอ้ ตัวใหญ่เลยอะ ที่นี่มีหอยเชอรี่มากเลยครับเดี๋ยวเราจะเก็บหอยเชอรี่ไปก้อยกินครับพี่น้องครับ วันนี้อีสานออนซอน Channel นะครับจะพาพี่พาน้องนะครับท่านผู้ชมมาชมการใส่เบ็ดหาปลา ชมวิถีชีวิตการหาอยู่หากินสไตล์อีสานออนซอนก่อนที่จะไปรับชมกด Subscribe กระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ หมายของเราในวันนี้นะครับจะอยู่แถวแถวบ้านแสนสนุกนะครับอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์นะครับ วันนี้เราจะใส่เบ็ดไม้ไผ่นะครับเหยื่อที่ใช้ก็เป็นไส้เดือนนะครับเป็นไส้เดือน นะครับ มากับทีมงานเดิมครับพี่นพพี่แงะนะครับทีมงานนักการพันโรงนะครับโรงเรียนบัวเชษวิทยานะครับ วันนี้เราจะมาใส่เบ็ดด้วยกันนะครับมา3คนวันนี้นะครับ ตอนนี้ทีมงานเราพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปใส่กันนะครับไปรับชมกันครับผม วันนี้เราเตรียมเบ็ดมาทั้งหมด125คันนะครับเป็นของผม50คันนะครับแล้วก็ของพี่นพนะครับ75คัน รวมทั้งหมด125คันนะครับเป็นเบ็ดคันยาวนะครับ เหมาะสำหรับใส่ในห้วยในหนองคลองบึงนะครับ เนื่องจากว่าหมายที่เรามาใส่เบ็ดในวันนี้นะครับตรงฝั่งนี่มันจะมีแต่เศษ พวกหญ้านะครับ จอกแหนเต็มไปหมดนะครับเราก็เลยต้องเอาเบ็ดยาวๆมานะครับก่อนใส่ก็ มีการเปิดนะครับช่องนะครับ จอกแหนเยอะครับ นี่เรากำลังเอาจอกแหนออกอยู่นะครับจะได้มี พื้นที่ว่างนะครับ ปลาจะได้มองเห็นเหยื่อเห็นเบ็ด นะครับจะได้เข้ามากินนะครับ เนื่องจากหมายของเราในวันนี้นะครับอ่างเก็บน้ำเต็มไปด้วยหญ้านะครับจอกแหนก็เยอะนะครับกว่าจะใส่เบ็ดได้แต่ละหลังเนี่ยก็ใช้เวลานานพอสมควรนะครับพี่น้องครับ ตอนนี้พี่แงะนะครับกำลังเปิดช่องว่างนะครับเปิดจอกเปิดแหนออกนะครับเพื่อจะปักเบ็ดนะครับ รกจริงๆนะครับวันนี้โอ้หกอีหลีครับพี่น้องหกแห้งครับมื้อนี้ ไม่ใช่เบ็ดที่ผมซื้อมามันใหญ่กว่าของพี่นพหรือเปล่า เนาะใหญ่กว่าหน่อยนึงเนาะ ครับ บ่อ๋อ พอได้ช่องว่างแล้วเราก็ปักเบ็ดลงไปครับ ตอนนี้พี่แงะนะครับกำลังปักเบ็ดอยู่ไปปักเบ็ดนะครับใส่เบ็ดกันต่อครับ พี่แงะกับพี่นบนะครับกำลังช่วยกันปักเบ็ดอยู่ครับ125 คันนะครับจะใช้เวลา กี่ชั่วโมงนะครับ
ช่วงนี้ครับประมาณนี้
มาชมกันนะครับ เหยื่อที่เรามาใส่เบ็ดวันนี้นะครับคือไส้เดือนนะครับ ตอนแรกนะครับเราจะใช้เขียดนะครับแต่เขียดไม่มีครับ ก็เลยต้องใช้ไส้เดือนแทนนะครับ ก็หาได้ง่ายๆครับหน้าฝนนะครับ มีเยอะครับไส้เดือนนะครับ อาหารโปรดนะครับ ปลานี่ที่กินไส้เดือนนี่มีมากมายหลายชนิดเลยนะครับ เหยื่อนี้ค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับปลาที่มากินนะครับ อาจจะเป็นปลาหมอปลาดุกปลาช่อนนะครับ ปลานิลกินหมดเลยนะครับ ถ้าเป็นเหยื่อพวกเขียดนะครับส่วนใหญ่แล้วปลาที่กินจะเป็นพวกปลาช่อนนะครับ นักล่านะครับปลาล่าเหยื่อนะครับ เราไปหาไม่มีครับก็เลยต้องได้ใส่ ไส้เดือนแทนนะครับเอามาเป็นเหยื่อในวันนี้ครับพี่น้องครับ วันนี้นะครับเรานัดหมายกันนะครับเวลา 16 นาฬิกานะครับมาใส่เบ็ดกัน แต่วันนี้เรามาถึงนี่ เลทไป 1 ชั่วโมงครับมาถึงเวลา 17 นาฬิกานะครับเนื่องจากว่าเราต้องไปขุดเหยื่ออยู่นะครับต้องให้มาช้านะครับ เบ็ดเยอะนะครับวันนี้ นะครับน่าจะใส่จนถึงมืดนะครับ ถึงจะเสร็จนะครับ ตอนนี้พี่แงะกับพี่นบนะครับกำลังช่วยกันปักเบ็ดอยู่นะครับตอนนี้ นะครับระหว่างที่เราปักเบ็ดนะครับเราก็จะเห็นร่องรอยนะครับของชาวบ้านนะครับที่เคยมาใส่เบ็ดณอ่างแห่งนี้นะครับ ได้เห็นเบ็ดนะครับที่ชาวบ้านหลงลืมนะครับปักไว้นะครับมีให้เห็นอยู่เป็นระยะระยะนะครับ นอกจากนี้ยังมีร่องรอยของ นักตกปลานะครับเข้ามาตกปลาในอ่างเก็บน้ำนี้เช่นเดียวกันนะครับ อ่างเก็บน้ำแห่งนี้นะครับก็เป็นอ่างเก็บน้ำสาธารณะนะครับ ชาวบ้านนะครับก็มาใช้ประโยชน์กัน นะครับหาปูหาปลาหาอยู่หากิน นะครับ ตอนนี้เราก็ใส่เบ็ดได้นะครับประมาณครึ่งหนึ่งนะครับของจำนวนเบ็ดที่เรามีที่เรานำมานะครับฟ้าก็เริ่มมืดนะครับฝนก็ตกปรอยๆนะครับไม่รู้ว่าจะใส่ทันหรือเปล่าครับพี่น้องครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับฝนได้ตกลงมานะครับทำให้เราถ่ายคลิปไม่ได้นะครับ ตอนนี้เราก็ได้ใส่เบ็ดมาเรื่อยๆนะครับ เกือบจนใกล้จะเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ นะครับ ขณะนี้เวลาก็ เกือบจะ2 ทุ่มแล้วนะครับเกือบจะ2 ทุ่มนะครับ ก็ใช้เวลานานพอสมควรนะครับเรามาเวลา 17 นาฬิกานะครับตอนนี้เกือบจะ2 ทุ่มแล้วนะครับเกือบ3 ชั่วโมงนะครับที่เราได้ปักเบ็ดนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลานานนะครับเนื่องจากว่าอ่างเก็บน้ำนะครับค่อนข้างที่จะรกมากๆนะครับ มีหญ้านะครับมีจอกมีแหนเยอะนะครับทำให้เสียเวลาพอสมควรนะครับ ตอนนี้ฝนก็ยังได้ตกอยู่นะครับยังตกลงมาอยู่นะครับปรอยๆอยู่นะ ขณะนี้นะครับเราก็ได้ใส่เบ็ดคันสุดท้ายเสร็จลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะ พยายามเบ็ดนะครับที่เราได้ใส่ไว้นะครับโอ้กว่าจะเสร็จครับประมาณ3 ชั่วโมงครับ ระหว่างทางที่เราจะไปยามเบ็ดคันแรกนะครับ เรามาเจอหอยชนิดหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ โอ้ตัวอ้วนตัวใหญ่มากเลยครับ หอยอะไรครับให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ดูลักษณะของมันหอยนี่คือหอยอะไร ตอบได้ไหมครับ หอยนี่คือหอยเชอรี่ครับท่านผู้ชมครับ หอยเชอรี่นะครับในอ่างแห่งนี้นี่มีมากนะครับมีมากจริงๆนะครับมีแต่ตัวใหญ่ๆอ้วนๆนะครับเต็มไปหมดเลยนะครับ หอยเชอรี่นี่เป็นหอยที่กินได้นะครับเป็นหอยที่กินได้ นะครับ ในอ่างเก็บน้ำแห่งนี้นะครับเราไม่เจอหอยปังหอยนานะครับจะมีแต่หอยเชอรี่นะครับเต็มไปหมดเลย นะครับมีแต่ตัวอ้วนๆนะครับ หอยปังกับหอยเชอรี่ต่างกันยังไงครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมรู้ไหมครับ ถ้าไม่รู้เดี๋ยวผมจะบอกนะครับ หอยปังกับหอยเชอรี่นะครับวิธีการสังเกตนะครับอย่างแรกเลยนะครับอย่างที่หนึ่งก็คือให้สังเกตที่สีของเปลือกมัน ถ้าสีดำนิลนะครับจะเป็นหอยปังถ้าสีน้ำตาลลายๆอันนี้จะเป็นหอยเชอรี่อย่างที่หนึ่งนะครับ อย่างที่สองนะครับให้สังเกตกันที่สีของไข่นะครับ ถ้าไข่สีขาวคือหอยปังถ้าไข่สีชมพูนั่นหอยเชอรี่ นะครับสุดท้ายครับอย่างที่3ครับวิธีการสังเกตหอยปังกับหอยเชอรี่ให้ดูที่ด้านข้างนะครับของหอยนะครับ อย่ามองด้านหน้านะครับด้านหลังนะครับให้มองด้านข้างเราจะเห็นจำนวนขดของมันเป็นชั้นๆอยู่ นะครับถ้าหอยเชอรี่จะมีขดอยู่3ชั้น นะครับแต่ถ้าเป็นหอยปังนะครับจะมี4ชั้น ครับนะครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือวิธีการสังเกตหอยปังกับหอยเชอรี่นะครับความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับนำมาฝาก ท่านผู้ชมนะครับกินหอยแรงดีนะครับกินหมีแรงน้อยนะครับท่านผู้ชม กินหอยกันเถอะครับเราจะได้แรงดี หลังจากที่เรานะครับได้เก็บหอยได้พอประมาณนะครับเราก็พากันไปยามเบ็ดนะครับในรอบค่ำนี้นะครับไม่หมานเลยนะครับเนื่องจากว่าเราได้ปลาดุกนาเพียงแค่ตัวเดียวนะครับแต่ก็เป็นตัวที่มีขนาดใหญ่มากนะครับท่านผู้ชม นะครับที่เราเห็นพี่นพกำลัง ยกปลาขึ้นนี้นะครับนี่คือปลาดุกนานะครับ ตัวนี้นะครับ6 ขีดนะครับท่านผู้ชมนะครับตัวใหญ่จริงๆครับ นะครับตัวใหญ่จริงๆเลยนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้ก็ได้มืดแล้วนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็ฝนได้ตกลงมาอีกแล้วนะครับ เราก็เลยหยุดนะครับในการยามปลาไว้แค่นี้นะครับ ก็ได้หอยครับ กลับบ้านนะครับ แล้วก็ได้ปลาดุก1ตัวนะครับ พรุ่งนี้เช้านะครับเราจะมายามเบ็ดนะครับในภาคเช้า นะครับเราจะทิ้งไว้1คืนนะครับจะหมานหรือไม่หมานครับท่านผู้ชมเรามารอชมกันนะครับพรุ่งนี้นะครับผมนัดกับทีมงานไว้ประมาณ6โมงเช้านะครับเราจะมาเก็บเบ็ดกันนะครับเจอกันพรุ่งนี้ครับ ครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมอีกรอบหนึ่งนะครับผ่านไป1คืนครับ เช้านี้นะครับเรามีนัด เก็บเบ็ดนะครับที่เราได้ใส่ทิ้งไว้เมื่อคืนนะครับหลังจากที่เราได้ยามเบ็ดเมื่อคืนนะครับ ไม่หมานเลยนะครับ ได้หอยนะครับ2ถังนะครับแล้วก็ได้ปลาดุก6ขีด1ตัวนะครับ วันนี้เราจะมาชมนะครับว่าตอนเช้าที่เราเก็บเบ็ดนี่จะมีปลาติดเบ็ดเราไหม นะครับจะพอหมานจะพอได้ลุ้นหรือเปล่านะครับมาชมกันนะครับท่านผู้ชมนะครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับได้โทรหาพี่นพกับพี่แงะนะครับ พี่นพกับพี่แงะนะครับมาถึงแล้วนะครับ แล้วก็ได้ไปเก็บเบ็ดอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูพี่นพกับพี่แงะนะครับ ว่าจะได้ปลาหรือเปล่านะครับเก็บเบ็ดมาจะมีปลาติดกี่ตัว เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับเดี๋ยวจะพาเดินไปหาพี่นพกับพี่แงะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงนะครับทีมงานแล้วนะครับ ทีมงานเก็บเบ็ดมาได้ประมาณสัก1 ใน 4นะครับของเบ็ดที่ใส่แล้วนะครับ ตรงหางมันนะครับ หางชลประทานนะครับ ลงไปจนถึงคูนะครับ เบ็ดเราจะลงไปจนถึงตรงนู้นแล้วครับไกลๆแนวที่ต้นไม้ แล้วก็อ้อมมาฝั่ง ป่ามันสำปะหลังฝั่งนี้นะครับ125 คัน นะครับตอนนี้เก็บได้ประมาณ 20-30 คันนะครับ ข้างบนนี่ยังไม่ได้นะครับว่างั้นยังไม่ได้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ โอ้อันนี้ก็หลุดอีกแล้วครับดึงไปตั้งไกลเลย อยู่ไหนนะอยู่ ไหม ไม่อยู่ ตอนนั้นก็ไม่ได้ครับ พี่นพมาดูด้วย เบ็ดเจอดึงเข้าไปใต้จอกใต้แหนครับอันนี้ แต่ไม่ขยับครับจะยังอยู่หรือเปล่า ติดหรือเปล่าโดนหรือเปล่าไม่รู้ครับ ดึง เอาตัวยาวๆครับโอ้ หนึ่งแต้มครับอีกหนึ่งแต้มเป็นปลาไหลครับ โอ้ถ้าตัวใหญ่กว่านี้หน่อยเนาะ โอ้ ตายหรือยังพี่นก ตายแล้ว โอ้ ตายครับเป็นปลาไหลครับปลาไหลครับ เรามาเจอหมายนะครับที่ คนตกปลานะครับเขาได้มาทำไว้นะครับ บ่อนี้ส่วนใหญ่จะมีปลานิลเยอะนะครับว่าอย่างนั้น นะครับแต่เรายังไม่เห็นปลานิลเลยครับตั้งแต่เมื่อวาน มีแต่ปลาดุกนะครับ เขาทำไว้ตกปลานะครับหมายเขามาล่อเหยื่อไว้นะครับ ตกปลานิล นะครับ เอ้าอันนี้ก็เจอลากไปอีกตัวพี่นก ลากไปใต้นี้อีกแล้ว ไม่ใช่มันจะอยู่อยู่ ไม่ใช่มีปลานะ เมื่อคืนเราก็ได้แถวนี้แล้วครับแต่เราได้ฝั่งโน้นครับเป็นปลาดุกอุย นะครับ อุ้ยพี่นกหนึ่งตัว ได้อีกหนึ่งแต้มครับ ตัวเท่าเมื่อคืนแล้วเปล่า มาดูครับ โอ้ อีกหนึ่งแต้มครับ ยกขึ้นมาเลยไม่ต้อง <laughs> ไม่ ครับ เป็นปลาดุกครับท่านผู้ชมครับ โอ้ เอามีการดึงเบ็ดครับ โอ้ดึงลงไปถึงข้างล่างเลยดูใกล้ๆครับท่านผู้ชม ปลาอะไรพี่นก โอ้ปลาดุกครับท่านผู้ชมครับอีกหนึ่งแต้มครับ โอ้ ข้างบนไม่มีน้ำน้ำมันตื้นเนาะ ได้ปลา มาข้างล่างนี่ โอ้มันหมานครับมันหมานอีกหนึ่งตัว ปลาอ่างนะเลยตัวใหญ่นะ อีกหนึ่งแต้มครับผู้ชม
ปลาช่อนไม่ได้เลยปลาไม่
แต่อ๋อนี่ปลาดุกครับอีกแต้มหนึ่งครับท่านผู้ชมครับโอ้ไซส์เดียวกันเลยครับ ในระหว่างที่ผมกับพี่นพนะครับได้เดินเก็บเบ็ดนะครับพี่แงะที่อยู่ด้านหลังนะครับก็ได้ปลานิลเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวนะครับเป็นปลานิลขนาดเท่ากับฝ่ามือนะครับ ที่เราเห็นอยู่ในถุงนะครับที่ พี่นพนะครับได้ถืออยู่นะครับนั่นเป็นปลานิลนะครับขนาดเท่ากับฝ่ามือนะครับเป็นอีกแต้มหนึ่งนะครับ ไม่ใช่โดนหมดพี่นพ เดี๋ยวผมพิสูจน์หน่อยสิ เห็นตัวดำๆนี่พี่นก หนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวได้อีกหนึ่งแต้มครับท่านผู้ชมครับ พี่นกเอาดีกว่าผมจะ
เริ่มเข้าท่าแล้วครับ
ข้างบนน้ำตื้นนะผมว่าเพราะว่าปลามันนั้น แหนมันน่าจะเยอะ
อู้ เดียวกัน
โอ้ได้อีกหนึ่งแต้มครับปลาดุกครับท่านผู้ชม โอ้ สามตัวนี่ก็ได้ ผัดเผ็ดกินเช้าแล้วนี่ 3-4 ตัวนี่ อีกหนึ่งแต้มครับ คิดว่าปลาช่อนจะเยอะไม่เห็นมีปลาช่อนเลยครับ ไม่ใช่จะได้อีกแล้วป่ะ อยู่ไหม อ๋ออยู่ไหมได้ไหม อ๋อ ไม่โดนครับ ดึงเข้าไป อันนี้หลุดนะครับน่า อ่ะอีกอันนึงฮะฝั่งนี้ครับ ดึงเข้าไปอีกใช่ไหมพี่ โดนไหมโดนไหม โอ้อีกหนึ่งแต้มครับ ระวังนะพี่นพสวะเยอะ โอ้หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้วหลุด โอ้ อีกหนึ่งแต้มครับ
โดนอีกแล้วครับ
ยิ้มมากเลย ดีใจ โอ้โหตัวนี้ตัวใหญ่กว่าตัวก่อนนะครับนี่ เอาดึงอีกแล้วพี่นก ใช่ไหมมีจอมปลวกขึ้นนั่นน่ะ ต้องดึงดีๆดิ ไม่ใช่จะโดนอีกบ่ อ๋ออยู่ครับอยู่ ปลาอะไรพี่นก ปลาดุกเหมือนเดิมครับ โอ้ โอเคหลุดแล้วหลุดแล้วพี่นกขึ้นมาเลย โอ้มันมาอีกแต้มหนึ่งครับ ไอ้ดุกครับไอ้ดุก ไซส์สวยเลยเนาะ อันนี้หลุดครับ ไม่เป็นไรครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับเราก็ได้เดินมาจนถึงอีกฝั่งหนึ่งของอ่างเก็บน้ำแล้วนะครับ น่าเสียดายนะครับที่เราไม่ได้ปลาเพิ่มขึ้นมานะครับเนื่องจากว่ามันหลุดเป็นส่วนใหญ่นะครับ แต่เราก็ได้เจอกับสวนพริกนะครับของชาวบ้านนะครับ เนื้อที่ประมาณ2ไร่นะครับสวนมันสำปะหลังสวนยางนะครับ ก็เป็นบรรยากาศนะครับที่เราเก็บมาฝากท่านผู้ชมนะครับนอกจากนี้ยังมีรังของนกกระจาบนะครับที่ได้สร้างไว้บนกิ่งไม้ นะครับก็เป็นธรรมชาตินะครับที่เก็บมาฝากท่านผู้ชมนะครับบรรยากาศ ที่เรามาใส่เบ็ดวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปชมบทสรุปนะครับของวันนี้นะครับว่าเราได้ปลากี่ตัวกันนะครับ ครับและนี่ก็คือบทสรุปของวันนี้นะครับที่ทีมงานอีสานออนซอนนะครับได้มาใส่เบ็ดหาปลานะครับ ให้กับท่าน ผู้ชมนะครับได้รับชมกันนะครับเราได้ปลาดุกทั้งหมด6ตัวนะครับปลาไหล1ตัวแล้วก็ปลานิล1ตัวรวมแล้วเราได้ปลาทั้งหมด8ตัวนะครับถ้าเปรียบเทียบดูปริมาณปลาที่ได้กับเบ็ดที่เราใส่ก็อาจจะถือว่าได้น้อยนะครับแต่ถ้าพูดถึงน้ำหนักของปลานี่ ก็ประมาณ3กิโลกรัมนะครับประมาณ3กิโลกรัมเพราะว่าปลาดุกนี่ไซส์ใหญ่เลยนะครับแค่ตัวเมื่อคืนตัวเดียวก็6ขีดไปแล้วนะครับ มา3คนก็จะได้แบ่งกันคนละ1กิโลนะครับประมาณนี้นะครับ ครับนอกจากปลาที่เราได้นะครับก็จะมีหอยเชอรี่ด้วยนะครับ2ถังนะครับก็จะได้แบ่งกันนะครับไปลวกจิ้มไปก้อยหอยนะครับ นี่ก็คือวิถีชีวิตการหาอยู่หากินสไตล์อีสานออนซอนชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กด Subscribe กระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ